สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห นะครับ น่ารักมากนะครับ
ว้าวแหววเด้อ
หนังจบแล้วเป็นไงครับ สนุกไหมครับ
สนุกครับ
มวนบอ
ม่วน
ไหนคนไหนดูรอบแรกยกมือหน่อยครับ โอ้โห นะครับ วันนี้ดีใจมากนะครับ เราส่งดิ่งมาจากอีสาน เพื่อสิมาเจอนะครับแฟนๆครับ อ่าเดี๋ยวให้ส่งไมค์ให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทักทายด้วยครับ
สวัสดีเบบี
<laughs>
สวัสดีค่ะน้องอิงเพชรบ้านแพงค่ะ รับบทเป็นองค์หญิงค่ะ
อีแบวสวัสดีจ้า ออมแอมเพชรปานแพงค่ะ ขอเสียงคนที่ดูเกินสามรอบหน่อยค่ะ สุดยอดจริงๆ
แตกแตกแล้วเด้อพ่อ
ค่ะ
อิหยัง
แตกแตกแล้วพ่อหักหลาย
เออ
มีพิรุธแล้วใช่ไหม วันนี้ก็เหลืออีกเหลือแล้วคุณเน็กนะคะ เหลือคุณเน็กนฤพลนะคะ
ครับพูดไปเลยครับ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่ได้มาพบปะพี่น้องอยู่ในโรงภาพยนตร์แล้วก็อยู่ที่หน้าโรงภาพยนตร์ด้วยนะคะ หวังว่าหนังเรื่องนี้นะคะสิเขาไปอยู่ในความทรงจำเขาไปอยู่ในใจของพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์โลกตอนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ทุกชีวิตทุกอาชีพนะคะก็ต้องทำมาหากินเดินหน้าต่อไป แต่สิ่งสำคัญนะตอนนี้ก็คือกำลังใจค่ะเท่ากับส่งมอบกำลังใจให้กับ พี่ๆเราทหารกาที่อยู่แนวหน้านะคะ ให้เพิ่นมีกำลังใจแล้วก็ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ส่วนเราที่ไม่ได้รับผลกระทบนะคะก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ฝากภาพยนตร์คายอ้อค่ะให้พี่น้องซอยอยู่ซอยดันนะคะ ตอนนี้ยังบ่ได้ทุนขึ้นอยู่นะคะไกลแล้วไกลแล้วค่ะฝากพี่น้องค่ะซอยส่งอยู่ภาพยนตร์ของเฮาค่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ให้ได้ตามเป้าหมายนะคะ ฝากพี่น้องนะคะ น้ององหญิงทักทาย
จ้า
เอาไม่
ไม่บ่ดังแล้ว
เทสไม่ดับครับ
ยกมาดับเลย
ใช่อ้อเล่นแล้ว
สวัสดีเบบี
ถ้าถ้าน้องพูดเสียงเปล่าดังไหม
ได้ยินแล้วปะจ้า
ได้ยินจ้า
สี่แหละ
ไม่ต้องใส่ไมค์ก็ดังนะ
บ่ใส่ไม้ก็ได้ลาเว้าเสียงดังอยู่ กะฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ในเด้อค่ะเด้อ นางเฮากะ ยังสายอยู่เด้อจ้า ตอนนี้กำลังสิได้ทุนคืนแล้วจ้า
ใกล้แล้วจ้าใกล้แล้วจ้า
ใกล้แล้วล่ะใกล้สิเป็นไทยแล้ว
เอ้ย
ตอนตอนนี้เป็นหยังสั่น
มีผู้ใดอยากเห็นภาคสองต่ออีกบ่ครับนี่ยกมือนะครับ
อยากครับ
โอ้ยจะว่าว่าโซลาเอาภาคแรกให้มันรอดก่อน
บ่แม่นถามเพิ่นว่าคืออยากให้มึงอยากให้มีภาคสองอีกก็ต้องแบบมีเพื่อนตามเพื่อนมีพี่ตามพี่มีน้องตามน้องหรือ
เออ เออ อ๋อบอกต่อ
นะครับดูแล้วดูอีกเพื่อนะครับหลายคนเมืองแหละคืออยากสนับสนุนเนาะ
อ๋อ
นะครับเพราะว่า
พ่อ เบิ่งแล้วก็เบิ่งอีก เบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกบ่เบิ่งก็ต้องเบิ่งเพราะว่าเราบังคับให้เบิ่ง
โอ้ยจังหวะสั้นเนาะบานนี่เบิ่งเบิ่งรอบสองรอบสามเสียตัว
หลายคนเมืองก็สามรอบก็มี
เออ
กำลังใจที่บ่ทิ้งกัน
สลับ
จะในกับฝากครับนะครับถึงทุกๆคนน้ำกันเราก็จะตั้งใจที่จะผลิตผลงานและหนังเราตอนนี้ยังเหลือเวลาอยู่ อ่ายังเหลือเวลาอยู่ครับอ่าแล้วก็ข่าวดีก็คือหลังจากที่เราไปลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนาะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าถึงแม้เหตุการณ์ เหตุการณ์บ่ปกติแต่ว่าพี่น้องอยู่ในพื้นที่หลายๆคนเดินมาบอกว่า ตั้งใจที่จะไปดูและไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็เพิ่นก็เว้าแบบเดี๋ยวเหตุการณ์สงบแล้วเพิ่นก็สิไปเมืองหนังค่ายอ้อเฮาคือเก่าเนี่ยโอ้โหแบบดีใจมากเลยฉะนั้นก็คือคนไหนที่นะครับไม่เหลือบากกว่าแรงที่จะช่วยกันในตอนนี้ก็ซอยกันเมือง
อ่า อ่า แม่น อืมอืม แต่ว่า
สนับสนุน
โจน่าจะสงบแล้วล่ะแล้วก็ประธานาธิบดีอเมริกาได้โทรหาผู้นำทั้งสองประเทศเมื่อวานเนี่ยตอนตีสองที่นิวยอร์ก
อืมคือแจ้งแท้
แบบไหนครับโทรมาหาแบบไหนครับ
Hello, Hun Manet, please stop, okay, Paris bombing and the declaring how I call, I just have called to the Prime Minister Thailand
โอ้โห
ภูมิธรรมโอเค คือให้หยุดแล้วไง
อ่ะ ขอให้สงบโดยเร็วพลันแล้วก็คายออเฮาก็ถือว่าซอยกันโปรโมทคนไหนที่จะมีในการช่วยเหลือก็คือแช่เชียร์ช่วยกันเพราะว่าถือว่าอยู่ในนี้ก็ถือว่าเป็นแฟนคลับแฟนเพลง
แม่น จะจะมาโจจะให้พ่อแปลเป็นแปลเป็นภาษาอีสานได้ป่ะเมื่อกี้ไหม
ที่ครอบครัวของค่ายออ
พ่อแปลแปลได้นั่นแหละ
แปลได้ปะ อ่ะพี่เน็กมาแล้วครับผมมือพี่เน็กครับ
อ๋อสวัสดีครับผมอ๋อมาหลายมามามา
อ่า อ่ะ เอาพี่เน็กพูดเลยว่าไม่
ครับ
โอ้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแปลพ่อพ่อย่าขอแปลเป็นภาษาอีสานไงเมื่อกี้ไปบอกฝรั่งไปนะ
สวัสดีครับ อ๋อ
เออให้เพื่อนเฝ้าบอกอีสานทีเดียวจบรถว่าเขาสิไปอยุธยาต่อ
ลูก เออ ว่าสุมสูอย่ามาหาหลบกันเด้อกูฟังข่าวอยู่เด้อปอบหื่นมันสองอันนี่ไหมเจ๊ยังไปยังวุ่นวายอรดถ้ายังให้กูโทษเลย
ผมว่าเจ้าได้บุญไหวเดี๋ยวนี้
เอาโอเคโอเคล่ะ
ครับ สวัสดีครับผมเน็กนฤพลนะครับรับบทเป็นบักเคนนะครับผมได้เบิ่งกันเรียบร้อยแล้วเนาะแม่นบ่อันนี้นั่งหนาๆบ่ปวดคอบ่ครับ
บ่ครับ
โอ้โอเคอยู่แม่นบ่
แฟนพันแท้แฟนพันแท้เบิ่งแล้วสองรอบสามรอบแล้ว
อ๋อ แม่นบ่ครับนะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทั้งทั้งเบิร์ดโลงนี่แหละครับที่เข้ามารับชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับดีไม่ดีบอกต่อนะครับออกไปติได้ออกไปชมได้ถ่ายคลิปลงโปรโมทได้นะครับผมแต่อย่าด่าแรงนะครับเพราะว่าผมผมด่าคืนนะครับบางทีขอโทษหลายๆครับแต่บ่ด่าแน่นอนหยอกหยอกหยอกซื้อๆนะครับขอบคุณหลายๆครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้นะครับผมเพราะว่าพวกเราทุกคนตั้งใจแห้ง
ยับไปทางใดอ้างยับไปทางใด
นะครับผมเห็นความเห็นความน่ารักของผมป่ะครับในในหนังครับผมเพราะว่าคันผมมีผมแน่นอนพี่น้องสิบ่เห็นดากแบบชัดเจนขนาดนั้นนะครับ นะครับผมก็ยังง่องจนฮอดซุมื้อนี้กันว่าทำไมวะทำไมกูเอาเสื้อ ไปคลุมข้างบนมันวะทำไมกูไม่คลุมข้างล่าง แม่นบ่ครับ ครับแต่ว่าตอนนั้นผมกับพยายามตกผลึกกับเจ้าของนะครับเพราะตอนนั้นผมตื่นเต้นนะครับในขณะที่พี่น้องเห็นดาก
ขี้ดื้อขี้ดื้อ
ผมเห็น ผมเห็นหำแม่นี่ ครับนั่นแหละครับผมเห็นแนวนั้นครับมันก็เลยตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับผมขอบคุณหลายๆครับที่เขามาเบิ่งดากนะครับฝากบอกต่อนะครับผมว่าดากของการทัศนะหรือดากของบักเดียวดียังไงนะครับรีวิวต่อได้เลยนะครับหรือถ้าใครฉาก ฉากที่ชอบนะผมว่าผู้ชายหลายๆคนหรือว่าผู้หญิงอาจจะมักก็ได้ผมว่าผมจะแต่งเพลงอยู่เพลงหนึ่งครับ
เพลงยังครับ
เพลงหยัง
อ่าฮักอ้ายพ่ายรถบัสนะครับ แต่งใส่แต่งใส่บกเดียวครับอีแหววนะครับผมกับโอ้ขย่มกันมันเลยนะครับก็ก็นั่นแหละครับ
ภาคภาคต่อไปพี่เน็กเด้อค่ะ
ก็ประมาณนี้ ครับภาคต่อไปอ้ายบ่
เป็นยังไง
โอ้อ้ายเรียนเป็นบกเดียวบ่ รับเลยครับผมไม่รับค่าตัวด้วยนะครับ
โอ้ย
มวลมวลครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
คร
ครับ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันเออเอามาหันหน้ามาตั้งพี่กัน
ับ
ครับอ่า
ลาลมด้วยล่ะ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกัน เดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันอยู่ครับเด้อข้างบนนะครับเด้อขออนุญาต